ได้มาเจอ กลุ่มคนทำดีด้วยกัน บุญพามาให้เจอกัน
สาธุบุญพาวาสนาส่งเนาะ
ก็มาเจอกันอีตอนปล่อยปลาปล่อยปลา
สาธุขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะ
เดี๋ยว จะอาจจะ
หนูชื่อเดิมชื่อสมพรที่มาปัจจุบันชื่อการจุลีสมศรี
อ่า
มีโอกาสได้มาปล่อยปลาเนี่ยคือเข้าปีที่สอง
อ๋อ
แต่ว่าหมายถึงว่าเมื่อก่อนอะปล่อยปลาบ่อยๆเรื่อยๆไหมแต่ไม่ได้ตั้งสัจจะ
อืม
แต่เมื่อเราได้เจอพระอาจารย์ขวัญที่วัดทับยายเชียง
อืม
แล้วก็ไปกับหลวงปู่เพชรฉลูกันขอพรท่านสำเร็จก็เลยบอกท่านว่าลูกจะขอปล่อยปลาทุกเดือน
อืม เออ
แต่ในวันนั้นอ่ะ ไม่รู้หรอกว่าเราจะทำได้ไหมแต่ในสัจจะเราคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากตัวหนึ่งไอ้วันหนึ่งไอ้เดือนหนึ่งตัวหนึ่งสองตัวอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่
ก็ลองดูลองปล่อยไปดูอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดว่า เดือนหนึ่งปล่อยตัวสองตัวก็เป็นเงินแค่100 กว่าบาท มันก็พอสามารถหาได้100
ใช่
กว่าบาทเราก็เลยตัดสินใจรับปากท่านครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เบื้องบนก็เลยบอกว่าจะปล่อยทุกเดือน
อืม อ่ะ นะวันนี้ได้มาเจอกัน
ตอนนี้เข้า 13 งวดแล้ว 13 เดือนแล้ว
อ่าสาธุด้วยนะ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ได้เจอกันนะเจอบุญกัน
สาธุสาธุสาธุ
อุ้ยแม่มึง อ่ะ เจอกุศลเดี๋ยวอันนี้เหรอ
หมายถึงจะบันทึกใช่ไหมคะ
อืม